เห็นปะโลแหละ
นะเอ๊ะ
จะหน่อยเห็นปะโลแหละไปโรงหมอเลย
2,000กับ30,000 1,300,000 1,380,000 1,380,000สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ มาพบมาพ้อกันตอนเช้าๆเลยเนาะพี่น้องสาวหล้ายังอยู่ในชุดนอนอยู่เลย มื้อนี้มาเฮือนยายหอมแต่เช้าเนาะพี่น้องสิพาเพิ่นไปหาหมอเนาะพี่น้องเนาะเพราะเมื่อวานนี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นวินเพิ่นว่า เพิ่นมึนเพิ่นซ่านี่ก็โตเพิ่นว่า ก็เลยว่ามื้อนี้พาเพิ่นไปหาหมอจะไปหาหมอคลินิกนี่แหละพี่น้องบ่ได้ไปโรงพยาบาลดอก พอไปโรงพยาบาลมันก็บ่ค่อยได้ อิหยังมากมายหั้นนะ <laughs> ก็เลยพาไปคลินิกเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ถาเพิ่นอยู่ ไปเบิ่งกันว่าค่าหมอยายหอมมื้อนี้สิเบิดเท่าใดเนาะพี่น้องเพราะว่าสิลงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วหั้นนะ อันนี้ว่าพาเพิ่นออกหน้าเลยเดี๋ยวเป็นหันเป็นหนีอยู่หน้ามันสิยากก็เลยว่าพาไปหาหมอมื้อนี้คลินิกก็ตั้งอยู่ในบ้านนี่แหละพี่น้อง ย่างลงไปแป๊บเดียวเนาะพี่น้องเนาะอยู่ลาวอ่ะส่วนมากทุกมื้อนี้หั้นนะ เขาเจ้านิยมเข้าคลินิกกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันง่ายนะแล้วก็ คล้ายๆหืดยาเขาเจ้ามีพร้อมนะคะแนว่าไปโรงพยาบาลก็หืดยาก็บ่มีพร้อมแน่
บ่ล่ะ
ลำบากหึ
ไปทางไหน
อ้าวจะไปทางใดซะไปพุ่นบ่ ย่างพุ่นบ่หรือสิย่างพี่ ย่างถนนใหญ่พี่เป็นได คะแนนว่าไปทางนั้นมันเปื้อน อ่ะ เด้ยายหอม
ทางใดถนนใหญ่
ยายหอม สบายดีเนี่ยยายหอม
สบายดี
เขาเจ้าอ่ะยกมือแน่
เออสบายดี
เออ
อืม
เมื่อนี้จะไปไส
ไปหาหมอ
มื้อนี้ยายหอมสิไปหาหมอเด้อพี่น้อง
อืม
พายายหอมไปหาหมอกินฮอดหมอบ่ได้ไปหาหมอแต่ดน
อืม อืมอืมเออ
ไปย่าง บ่ได้ขี่รถดอกพี่น้องเพิ่นขี่รถบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นย้านขี่รถมอไซค์แค่นั้นว่าขี่รถไถนะเพิ่นขี่เนาะพี่น้อง
อืม
ตอนเช้าๆเลยยังบ่ทันกินหยังเพราะสิไปกวดเลือดนำ ไปตรวจเลือดพอกินข้าวกินน้ำแล้วตรวจเลือดแล้วมันสิบ่ได้ผลน่ะนะก็เลยลงมาแต่เช้ามื้อนี้ พาเพิ่นไปตรวจเลือด ไปเบิ่งผลว่าเป็นหยังอาการเป็นหยังยายอะเล่าดู เล่าดูอาการเป็นแนวใด
มันเจ็บ มันมึนแข้งมึนขานี่
มันแข็งมันขา
เจ็บหัวแน่นนั่นตำเอิกนี่
เออ
อืม
เลยสิไปกวดเบิ่งเนาะ
อืมอืม
ไปพี่น้อง ไปเบิ่งกันว่าสิเบิดเป็นหยังแล้วก็สิเบิดเงินเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยขี่หมาอะไรก็ได้
เอ้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพลาดเลย
เหยียบต้มมือนี่ ได้
ยายหอมปานน่ะสิให้ไปเที่ยวย่างไปแถวบ้านก็ยังยากเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยไปกินกับไป
ไผสิคิดอยากไปว่าซั่น เพิ่นบ่ได้อยากไปไสล่ะได้ ไปไสมาไสยากเลยยายหอม ยายหอม ย่างไปพี่น้องเอ้ย เพื่อยายหอมสิเบียนไปได้นี่เพื่อสิฮอดคลินิกนี่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ย่างไปทีละน้อย เพิ่นย้านรถพี่น้องเห็นรถบ่ได้ย้าน ในที่สุดเราก็มาถึง นี่พี่น้อง คลินิก คนไข้ก็หลายในคลินิกนี่นะพี่น้องเอ้ยคล้ายๆแบบเขาบ่เข้าโรงพยาบาลกันแล้วนะทำไมนี่ เข้ามาแต่คลินิกกันเนาะ
เมื่อก็
ไปขอไปได้บอกกับเจ้าย่าง เขาบอกกับ FC ข่อย โอ้คนไข้มารอเลย คนไข้มารอแล้ว คลินิกหมู่บ้านเนาะพี่น้อง
อ้าวมาอย่าง
มาอ้าย
มาก่อนกู
มาหยังว่าซั่น
มาก่อน
มาหาหมอ
ไม่ใช่นาง
ไปใส่บาตร
อืม
มีแต่คนซอยเพิ่นอยู่นี่
นี่
ไปใส่บาตรอยู่คุ้มบ้านหัวเมือง
เออ
อ๋อ เฮาสิ
เป็นยังมึงอ่ะ
อ้ายเฮา
เออ
บ่ได้เป็นหยังเฮาน่ะ
เออ
อืม
อ้ายเฮาบ่สบาย
มานอนอยู่ที่
บ่มาเช้า
เออ กูก็ ที่หัวเจ็บแข้งเจ็บขา
โอ้ยอันนี้เนี่ย
มากวดเบิ้ง
เจ็บแข้งเจ็บขานั่นแหละอันนี้ก็ได้ปวดเบิด
อืมอืม อืมอืม
ตามคอชื่อว่าคออยู่ไสปวดเบิด
อืมอืม
ปวดฮอดเส้นคอ
อืม
บ่จักมาแนวสิว่าเลยจ้ะ
อืม
ข้าวฝนตกแล้วเราก็หาชน
ฝนก็สิตกอีกแล้ว เฮาสิบ่ท่าเราผู้บ่บัดนี้
ค่ะไอ้ล่านี่แหละ
ตก
นะ เออ
ถามมาก่อน
จำเป็นได้เฮ็ดได้
แม่น
มันขาบคือเพื่อสิมาหาจัก สิมา
ใส่บาตรเนาะ
เออใส่บาตร
มันก็บุญ
ขนาดมาแต่เช้าอะได้นี่
อืม
เจ้าเฮงมาแต่เช้าบ่ยังบ่ทันเราบ่
ทันข่อยน่ะ
อืม
เออ
มาแต่เช้าผู้ใดเฮาบ่ทัน
เออ
ทานก่อน
เล่นให้หมอนี่ใส่ให้
เด็กน้อยบ่สบายอะ
นี่แล้วเลย
แล้ว เป็นหยังคนน้อยบ่สบายไข้โอ้ยไวๆๆๆโอ
ไข่อามิดานำ
เออ้อันนี้เด็กเนาะ
เสียเท่าใดล่ะค่ะหมอนี่ไข้นี่
ยังเพิ่นทันได้เอายากินให้
อ๋อ <laughs> เด้เฮียเลยเด้เลยเฮีย
เด็กเนาะเนี่ยถือนี่แหละ
โอ้ยกายว่า
เป็นห้องกวด <laughs> เจ็บแข้งเจ็บขา บ่ได้มาหาหมอด้นเลยเด้กินฮอด ด้นเติบบ่ได้เพิ่นบ่ได้มาหาหมอ
มันเถื่อก็เจ็บนี่แน่นนี่ มันหาย มันเป็นอย่างเลย
กินยาหลายแน่ๆเนาะ
ฮะ
กินยาหลายแน่ๆก็พอจ้ะ
บ่นะเราบ่ได้กินยาเลยเด้
อืม
เรากินแต่ยาละตั้งลดตั้งส่งแต่ละมื้อ
อืม
เดี๋ยวมานอนถาหมอเนาะพี่น้องรอผลตรวจกำลังตรวจแล้ว ห้องนี่เพิ่นก็ต่อเติมใหม่เดี๋ยวนี้ห้องไปเข้าไป ต่อเติมออกเข้ามาใหม่ มีเป็นห้องกระจก บ่เราบ่ได้เป็นเบาหวาน
มีแต่ตังทรงเนาะ
มีแต่ตั้งส่งนั่นแหละจุดหลักเลยอะ
และตัวนี้กินตอนเช้าเม็ดหนึ่งกินได้ 4วันเด้
จุดละ 4,500 พี่น้องคาราฟิล
กินได้4วัน เอาแม่ดองเจ้าหันเด้เราก็เอามากิน แม่ของ ดอนปลาไหล
ดอนปลาไหล
อ้าวเราสุดหนึ่งได
อืม
ตัดสินใจกินตัวนี้มันสิเฮ็ดให้เฮาแข็งแรงไว้นะเอื้อย ตัวนี้ที่สุดแล้วเฮาแนะนำค่ะคือยาตั้งทรงนี่เจ้ากินมันจะปัวได้แต่ปลายเหตุ
อืม
ยาเบาหวานตั้งทรงแต่ว่าตัวนี้มันจะปัวต้นเหตุของพยาธิเฮาเนาะ อันนี้แม่นนวัตกรรมใหม่แหละมันผ่านอย.เนาะของเฮาสิแนะนำเกือบปีแล้วเฮาเอามาน่ะ เนาะ
คาราฟิล
ปัจจุบันนี้คนกินหลาย
สุดละ 4,500 บาทพี่น้อง
หมดแล้วเขาจะมาต่อเอา เนาะคือเจ้าอยู่
แม่หอมใส่เบ็ดพี่น้องโห ใส่เป็นสองหลอดแล้วเนาะอันนี้คือยาละมั้ง เขาเจ้ามาเจ้ายาคอลลาฟิลให้พี่น้องวางยานี่ สุดละ4,500บาทมาตัวแพงจะ แพงแพงขนาด มาเบิ่งมารุ่นขาหมอมื้อนี้สิเท่าใดเนาะพี่น้องแต่เบิ่งเนี่ยค่ะหลายแน่นอน เป็นไดยายหอม มาหาหมอคือหน้าซื่นตาบานแท้
กิน1/4เม็ดต่อน้ำครึ่งจอกก่อนอาหารเช้า4มื้อและมื้อที่5ครึ่งเม็ดต่อจอกหนึ่ง
โดยโดย
เนาะ แล้วตัวนี้หั่นกินตื่นมาแล้วกินก่อนหมู่เลยตัวนี้คอลลาฟิล
โดย
อันนี้กินแล้วประมาณ30-40นาทีก็ได้จังกิน1เม็ดก่อนอาหาร
โดย
ตัวนี้1ซองบีบกินก่อนอาหารแล้วเจ็บกระเพาะนำบ่
เราว่าเพิ่นแน่นแน่นหน้าอกว่าซั่น
กระเพาะเราขึ้นนี่2เม็ดเช้าแลงนี่2เม็ดเช้าแลง
โดย
ตัวนี้1เม็ดเช้าแลงหลังอาหาร
โดย
มีแต่มื้ออื่นเรามาใส่ยาอีก
เท่าใดเอ่ย
ค่ายารวมหมดพอดีทั้งมื้ออื่นหันล้านกับอัน300,000ถ้วน
รวมมื้ออื่นเนาะ
เออรวมทั้งมื้ออื่นเพราะว่าตัวนี้ 500,000 500,000และค่ากวดเราเด้
1,300,000 อืม
นี่แม่นบ่ได้ยังบ่ได้กวดหนึ่งมาไขมันเรากินข้าวมาแล้ว
ยัง
เรายังบ่ได้กินข้าวอันนั้นเนาะ
อืมนี่บ่ได้ให้เรากิน
เบิ่งว่าสิกวดไขมันให้เราก็
โดย
พอดีอันทางกวดไขมันน่ะพอดี1,380,000เด้อค่ากวดไขมัน80,000กวดให้เราซะคันมีไขมัน10,000
โดย 1,380,000คือรวมมื้ออื่นเลยเนาะ
ทั้งมื้ออื่นแม่รวมทั้งมื้ออื่น
โดย 1,300,000 1,380,000 1,380,000 2,000 บาทกับ30,000 กีบ
ต่างเลยจังมื้อแหละ
แล้วเราก็เป็นเมื่อวาน
นี่เห็นบ่ดีแล้วมา กวดไขมันให้เรา
จ่ายเป็นเงินบาทเนาะพี่น้อง
กินแห้งๆแหน่เงินซุ้มใส่เท่าไดก็ เขาถามหาเราแซวๆว่าไปไสแม่เฒ่าคือเราบ่เห็นมา เล่าน่ะกับพยาธิเล่าแต่หัวฮอดตีน
เออ
เห็นปะโลแหละ
นะเอ๊ะ
จะหน่อยเห็นปะโลแหละไปโรงหมอแหละ เราสิไป
2,000กับ30,000 ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ค่าใช้จ่ายมื้อนี้1,380,000เนาะพี่น้อง ถ้าคิดเป็นเงินบาทก็ 2,000กับ44
เอา
บาทเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ใช่
เอาก็เอาไว้ก่อนสิถิ่มจั่งใดเขาเอาไว้เขาตรวจไขมันเจ้าอยู่ การเข้าคลินิกอยู่ลาวนี่บอกเลยว่าจุก ค่าใช้จ่ายก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อย ผลตรวจมื้อนี้ก็คือ เงินกีบ1,380,000 กีบเนาะพี่น้องเนาะ เงินบาทก็2,044 บาทเนาะพี่น้อง จุก <laughs> สลาคิดว่าประมาณ 4-5 แสนสุดท้ายแล้วบ่แม่น 2,000 กว่าพี่น้องเลย ยอมแฮง โอ้ยยายหอมอย่าเป็นอิหยังบ่อยละได้ยาย <laughs> เบิดหลายอันนี้เขาเจ้าแนะนำให้ซื้อคอลลาฟิลได้นี่ยังบ่ได้ซื้อเด้พี่น้อง คอลลาฟิลอ่ะสุดหนึ่ง4,000 กว่าบาทพี่น้องสุดหนึ่ง4,500บ่ไหวแบบ การใช้จ่ายหาหมออยู่บ้านนี่แบบแพงแฮง เอาให้ยังยึงบ่ โอเคพี่น้อง อันนี้ก็เป็นยา ที่เขาเจ้าให้กินเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีตรวจเลือดแล้วก็มีวัดความดันแล้วก็มีตรวจไขมันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องอันนี้ก็คือ ค่าใช้จ่ายที่เขาคลินิกอยู่ฝั่งลาวเนาะเพราะสลาบ่ได้ไปโรงพยาบาลนะถ้าไปโรงพยาบาลก็สิบ่เสียปานนี้ดอกพี่น้องแต่ก็มันบ่จบอะนะเพราะว่า หืดยาอยู่โรงพยาบาลมันก็บ่พอหั้นนะคืออย่างทุกมื้อนี่นะพี่น้อง เฮาก็ต้องมาหาซื้อยากินอยู่ข้างนอกอยู่ดีหั้นนะก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวมาคลินิกให้มันจบหั้นนะพี่น้อง ค่าใช้จ่ายก็2,000กว่าบาทเนาะถ้าหากเป็นเงินกีบก็ล้านปลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องสลาก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สลาในเด้อสบายดี สวัสดีค่ะยายหอมสวัสดีแน่
สวัสดี
ยกมือแน่
โอ้ยมองอะไรนี่ค่ะ
ยกค่ะ <laughs> นี่แหละพี่น้องให้ยายหอมหายไวเนาะบ่ให้เป็นบ่อยคะแนนว่าเป็นบ่อยเนี่ยบ่ไหวเด้พี่น้องถึงขั้นว่าเบิดตัว